สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวสไลม์ทั้งหมด ทั้งยกบล็อกกับขวดใหญ่เลยนะคะ งั้นเราโชว์ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นแบบ นี้เลยค่ะ ยกบล็อกเลย ดูสิ เป็นสไลม์ที่ตลกที่สุด แล้วมีขวดใหญ่นะ นี่ขวดใหญ่ คันตาจังเลย โอเค แล้วสมมติว่านี่คือถ้วยใส่สไลม์นะ โอเค งั้นเราเปิดกล่องให้ดูก่อน นี่เป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนนี้เป็นแบบนี้เลย สมมติว่านี่คืออะโวนี่คือกีนมกีวีแต่มันเหมือนน้ำลายเอเลี่ยน แล้วนี่คือ นมมะม่วงเหมือนขี้มูก แล้วนมบลูเบอร์รี่ก็เหมือนน้ำทะเล แล้ว นมแตงโมก็คือ นมชมพู แล้วขวดอันใหญ่ก็คือ นมวัว ตอนนี้ เราจะทำเป็นเหมือนหมุนวนล้อก่อนนะ เอ๊ะพร้อมจะที่เลือกสไลม์แล้วนะคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100นี่ไงค่ะ อันนี้ นมแตงโมเลยนะคะ วิธีการเล่นก็ เขย่าแล้วก็เปิด แล้วก็ดูเสียงก่อน โห เสียงฟินมากจนกระเด็นใส่ที่นอน งั้นเราเอาสไลม์ออกมา นี่ ดูนี่นะครับ วิเนี่ย ทุกคนดูสิ นี่เป็นแบบนี้เลย ดูนี่นะทุกคน เทใส่ที่นอนได้ ไม่เห็นจะติดผ้าเนาะ นี่คือสไลม์ของฉัน โอ้โห เสียงฟินมากกว่าสไลม์อันนี้อีก เด้งดึงไม่ติดที่นอน เราคิดว่าเราจะให้คะแนนตอนท้ายนะ โอเคนะคะ สมมติว่านมชมพูอยู่ในกล่องแล้วนะคะเพราะว่า เราจะต้องเหลือบ้างโอเค เรามาเลือกกันต่อเลยนะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100นมกีวีนะคะ นี่ อ่ะ ดื่มให้ความสดชื่นนะลูกอ่ะ ล้อเล่นคือสลาม ดูสิ ดูสิเสียงฟินมากเลยนะ เราเล่นจนไม่ไหวแล้ว ดูสิ โอเค งั้นเราจะเอาสลามไว้ให้น้องอั่งเปาเนี่ย มาใส่บนสลามนะคะ ไม่ติดตัวน้องอั่งเปาเลยดูสิ เดี๋ยวเรามาเลือกอันต่อไปกันนะคะ โอเค ตอนนี้เหลืออีก2ขวดแล้วนะคะ เรามาอันนี้กันเลย10 20 30 40 50 60 70 80 90 100นี่เลยค่ะ นมมะม่วง เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เหมือนของจริงชัดๆปะ มันเหมือนยาคูเลยนะ อ่ะ โอเค อ่ะ ได้เวลาใส่บนแก้วแล้ว ดูสิ ดีนะที่ข้องกล้องเรามีไฟ นี่เป็นเหมือนขี้มูกชัดๆเลยนะขี้มูกคนนะคะ อุ๊ยขี้มูกหล่น ล้อเล่นนี่คือสลามขี้มูกไม่จริงหรอกขี้มูกแบบเล่นๆสีเหมือนกันกับขี้มูกเนี่ยแหละจ้า ฟินมากที่เราเล่นสลามน้ำ ดูสิ เดี๋ยวลองเอาดูใกล้ๆดูนะ โห เหมือนบานาน่ามิลเลยอะ หรือไม่ก็ขี้มูกอยู่ในจมูกอะ โอเค งั้นเรามาเล่นอันต่อไปเลยนะคะ โอเค เหลือขวดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำทะเลหรือไม่ก็นมบลูเบอร์รี่ นี่ ดูนี่นะทุกคน เหมือนเราเอาน้ำเปล่าไปเทใส่แก้วเลย ทำเหมือนจริงๆเลยนะ ฟินมากอ่ะ รอไม่ไหวแล้วเล่นดีกว่า ดูสิ เหมือนเราอยู่ในสระว่ายน้ำเลย นี่กระโดดบนสระว่ายน้ำวิ่ง ฮิ น้ำทะเลก็ดูใสอยู่ จิกกลี่จังเลย โอ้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 อีอีอูอูอู ดูสิ โคตรฟิน ดูสิ งั้นเรามาเทสคะแนนให้ดูนะว่า อันไหนน่ารักหรือไม่ก็อันไหนสวย โอเคค่ะ สมมุติว่าเราจะทดสอบคะแนนแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกอันละหนึ่งอย่าง ถ้าใครชอบเป็นอันดับหนึ่งก็ชอบ ก็มันน่ารัก เฮ้ติ๊กตอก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  นี่นมชมพู นมชมพูเป็นอันดับหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เหลืออีก4ขวดแล้วนะคะ เรามาทดสอบคะแนนอันแล้วเป็นอันดับ2กันค่ะ ติ๊กตอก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 ติ๊ก ตอก ติ๊กนี่อันนี้อันดับ2นมชมพูเป็นอันดับ1นะคะ เล่นแบบนี้นะทุกคน เป็นแบบนี้นะทุกคน อ่ะ ให้กลับไปเป็นขวดเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้อีก3ขวดแล้วค่ะ ก็เป็นคะแนนเป็นอันดับ3นะคะโอเค1 2 3ติ๊กตอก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 ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก นี่อันนี้เป็นอันดับ3
นมชูปุนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
แบบนี้เลยนะคะเมื่อกี้เราลืมโชว์เลยจ้ะ นี่ เป็นแบบนี้เลยเหมือนนมวัวเลยนะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวฟังเสียงให้ดูนะ เราลองแบบ ASMR ดู โอเค ตอนนี้เหลืออีก2ขวดแล้วนะคะ ว่าใครจะเป็นอันดับ4ติ๊กตอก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 นี่ อันดับ4อยู่นี่
นมชูปุนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นน้ำทะเลแบบนี้ เท่อยู่นะเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลืออีกขวดเดียวเลยนะคะ อันนี้อันดับ5จ้า
นมชูปุนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
แบบนี้นะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนสีเหมือนขี้มูก ดีเลยนะจ๊ะ นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเทให้ดูนะ เดี๋ยวเราลองหมุนตัวสไลม์ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย